ค่ะสวัสดีค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ วันนี้คุณแม่ขึ้นที่ผ้าไหมมือสองนะคะ จะขึ้นไอตัวที่ชุดเดรสชุดแสกก่อนค่ะ ช่างหลายวันแล้วไม่ได้ขึ้นค่ะ เพราะว่าช่างเขากำลังตัดเสร็จช่างก็ติดธุระมากเลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นลายนี้ค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ นี่พันแปดค่ะ เพราะว่าเหมือนคุณแม่เคยบอกอะไรค่ะ มันหลายรายการค่ะ จ้างเขาตัดเป็นซอย
เออ
แล้วก็จ้างต่ออีก แล้วจ้างตัดอีกสามรายการนะคะ
งั้นก็
หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ
ผัดกะเพราบ่ดี
ค่ะ เป็นคอเชิ้ตปกเชิ้ตนะคะ
ผัดยังก็
ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
เป็นหยัง
ค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ เป็นชุดเดรสชุดแสกไซส์สี่สิบสองค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ รุ่นนี้คุณช่างเขาออกแบบให้คุณแม่ไปเรื่อยๆนะคะ
มันกินง่ายบ่อันนี้ปลากระป๋องนะ
ค่ะไซส์สี่สิบสองค่ะ
ว่าหาว่าจะเข้าแบบนี้รัดนี่
นี้ก็ไซส์สี่สิบนะคะ ซิป
เอาแล้วกุ้งบ่
ค่ะ รูดซิปหลังค่ะ พวกนี้ซิปหลังค่ะ แขนย้วยใบบัวค่ะ ค่ะ แขนย้วยใบบัวค่ะ เป็นคอ คอรูปหัวใจค่ะ ซิปหลังนะคะ ค่ะ ไซส์สี่สิบค่ะ รุ่นนี้ค่ะ เป็นไซส์สี่สิบนะคะ ค่ะ เป็นแขนย้วยใบบัวลักษณะแขนแบบนี้นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะ ค่ะ ไซส์สี่สิบค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดรสชุดแสกค่ะ สวยนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีผ้าไหมมือสองนี่ค่ะ ค่ะ ทักคุณแม่เข้ามานะคะ โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่มาได้เลยนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ เป็นผ้ามือสองค่ะ วันนี้ค่ะ ขึ้นคลิปผ้ามือสอง นี้ไซส์สี่สิบสองค่ะ เที่ยวนี้ช่างได้ไซส์สี่สิบสองมาเยอะค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็มีหน้าที่สั่งว่า สี่สิบ สี่สอง สามแปด สี่สิบ สี่สอง เขาจะ เขาจะตัดตามเนื้อผ้าค่ะ เขาบอกค่ะ ถ้าผ้ามันผืนใหญ่ เพราะว่ามันสองผืนประกบกัน ถ้าผ้าผืนใหญ่เขาก็ทำไซส์ให้ใหญ่นะคะ ถ้าผ้าผืนเล็กก็อยู่ที่ไซส์เล็กค่ะ สี่สิบสองนะคะ เห็นไหมนี่ สี่สิบสองค่ะ จะเขียนไว้เลยค่ะ คอปกค่ะ ปก ปกฮาวายเทเลอร์ค่ะ ค่ะ เป็นไซส์สี่สิบสองนะคะ มาจากผ้ามือสองค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ พวกนี้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ได้ขึ้นผ้ามาสองเที่ยวแล้วค่ะ เพราะว่าช่างเขา ค่ะ ช่างเขา ขอขึ้นราคาอีกค่ะ ขอขึ้นราคามันไม่คุ้มเขาบอกค่ะ ค่ะ เพราะว่าตัดมันใส่ มันใช้เสื้อไอ้ค่ะ เอาเสื้อมาสองตัวประกบกันค่ะ นี่ก็แขนย้วยใบบัวเหมือนกันค่ะ คอ คอขอบน้ำหยดค่ะ คอขอบเต่าน้ำหยด เขาเรียกว่าขอบคอเต่าน้ำหยด ค่ะไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะคอเต่าน้ำหยดค่ะคอนี้ค่ะคอเต่าน้ำหยดช่างเขาพาเรียกคุณแม่ก็เรียกตามช่างนะคะ ค่ะสวยนะคะแขนย้วยใบบัวค่ะ ค่ะคอเต่าน้ำหยดค่ะสวยค่ะซิปซิปหลังนะคะ ค่ะแขนย้วยใบบัวค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ นี่ก็ไซส์สี่สิบสองปกฮาวายเทเลอร์อีกค่ะ เที่ยวนี้ได้สี่สิบสองมาเยอะค่ะปกฮาวายเทเลอร์ค่ะ ค่ะไซส์สี่สิบสองผ้ามือสองค่ะกระเป๋าข้างค่ะ นี่ค่ะกระเป๋าข้างค่ะใส่โทรศัพท์ใส่เป๋าตังได้ค่ะค่ะชุดเดียวคุ้มค่าค่ะเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ค่ะใส่ชุดเดียวไปเลยนะคะ ค่ะเราไปต้องไปหาเสื้อหาผ้าถุงหากางเกงที่คล้ายกันค่ะ ค่ะพวกนี้คลุมชุดเดียวขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ได้เลยค่ะเดินทางไปช่วยงานค่ะก็สวยโอเคนะคะ ค่ะคุ้มค่ามากค่ะไซส์สี่สิบสองปกฮาวายเทเลอร์นะคะ ค่ะทักคุณแม่มาได้นะคะทักคุณแม่มาเลยค่ะ นี่ก็ไซส์สี่สิบสองอีกค่ะปกฮาวายเทเลอร์อีกค่ะ
อืม
อ่ะปกปีกนกค่ะผืนนี้ปกปีกนกค่ะ
ก็
ค่ะไซส์สี่สิบสองอีกนะคะ ค่ะเป็นชุดยาวชุดเดรสชุดแสกค่ะ
ปวดท้อง
ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีคือผ้าไหมนี่แหละค่ะถึงเขาก็เป็นมือสองก็ ก็สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะถึงเป็นมือสองนะคะ ค่ะไม่ผูไม่มีผ้าผูผ้าเปื่อยนะคะคุณแม่คัดแต่เกรดผ้าดีๆไปให้ลูกค้าตัดค่ะให้ช่างตัดให้นะคะเพราะว่า คุณแม่หาผ้ากับมือค่ะไม่ได้ไปซื้อต่อผ้านะคะ บางทีบางท่านก็เคยพูดให้คุณแม่ฟังว่ามันเปื่อยค่ะเพราะว่าผ้าพวกนั้นค่ะเขาจะรับซื้อกับลูกค้าค่ะเขาจะกองไว้เป็น กองเหมือนกองภูเขาเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าตัวไหนมามาหลังมาก่อนค่ะถ้ามีคนลูกค้าไปซื้อมาตัดก็เป็นโดนผ้าเปื่อยค่ะตัวนี้ค่ะ คุณแม่จะจัดมาตามที่คุณแม่ซื้อมานะคะ ค่ะคุณแม่ซื้อมาวันนี้คุณแม่ซักผ่านการซักรีดแล้วก็ส่งช่างตัดค่ะมันจะอยู่ที่ ค่ะไม่ได้ไปตักหมักของไว้ให้มันเปื่อยให้มันผุนะคะค่ะเพราะว่ามันมีแต่ผ้าดีค่ะ ค่ะมีแต่ผ้าดีๆเอาผ้าดีๆมาตัดนะคะผ้าตัวละห้าร้อยบาทนี่แหละมาตัดค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะปกฮาวายเทเลอร์ค่ะ ค่ะนี่ก็คอเต่าปกคอเต่าน้ำหยดอีกนะคะไซส์ ไซส์สี่ สี่สิบสี่ค่ะ ปกฮาวายเทเลอร์แขนย้วยใบบัวค่ะสวยค่ะซิปหลังนะคะมีซิปหลังนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีคือผ้าไหมนี่แหละค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ พวกนี้ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ คุณแม่ขายถูกนะคะ ผ้าพวกนี้คุณแม่ดูตามร้านนะคะ ขายที่ สามพันห้าร้อย นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ รีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ค่ะ ให้รีบจับจองเป็นเจ้าของค่ะ ปกแขนย้วยใบบัวก็สวยนะนะคะ ค่ะ เป็นซิปหลังนะคะ รูดซิปหลังค่ะ พวกนี้ค่ะ ย้วยใบบัวนี่ค่ะ ค่ะ ต้องใส่ซิปหลังเพราะว่ามันโชว์คอด้านหน้าค่ะ เขาเรียกว่าคอเต่าน้ำหยดค่ะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ สี่สิบสี่ ค่ะ อันนี้ก็ สี่สิบสอง อีกค่ะ ตัวนี้มีแต่ใช้แต่ผ้า เขาเรียกว่าผ้าลายราชวัตรนะคะ ค่ะ ลายราชวัตรค่ะ มันจะเป็นลายในตัวนะคะ เป็นลายราชวัตรค่ะ ค่ะ ลายราชวัตรนะคะ ค่ะ ไซส์ สี่สิบสอง ค่ะ ปกปีกนกค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สวยไม่สาก สวยไม่จืดจางแต่ผ้าไหมนี่แหละค่ะ เป็นไหมมือสองค่ะ แต่สวยทนสวยนานค่ะ ค่ะ คุณแม่จะคัดเกรดผ้าค่ะ ผ้ามาตัดนะคะ ไม่เอาผ้าเปื่อยผ้าผุมานะคะ
เขาเรียกว่าเงาเลย
ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ไซส์ สี่สิบสอง วันนี้ได้สี่สิบสอง
โอ้แม่เลยเว้ย
มาเยอะค่ะ ค่ะ ช่างทำตามเขาบอกว่า
เสียงานคนเนาะ
เขาจะทำตามเนื้อผ้าค่ะ เขาจะทำตามเนื้อเนื้อ เขาจะทำตามผ้า เพราะว่าผ้ามันสองผืน ก็ถ้าตัดออกไปก็เสียดายผ้า เขาบอกอย่างนี้ค่ะ ก็เลยได้แต่ไซส์ สี่สิบสอง ส่วนนี้มาค่ะ นี่ก็ สี่สิบสอง อีกนะคะ
คุณเรื่อง
ค่ะนี่ค่ะ เป็นคอน้ำหยดค่ะ หยดรูปหัวใจนะคะ ผืนนี้นะคะ ซิปหลังนะคะ เป็นกระเป๋าข้างค่ะ ค่ะ นี่กระเป๋าข้างค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ กระเป๋านี้ใส่ได้โทรศัพท์
อย่างที่ยาวมันจุดในตัวนี้ตัวนี้
พก ค่ะ พก ได้หลายอย่างนะคะ ค่ะ โทรศัพท์กระเป๋าเงินกระเป๋าใส่ได้ทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเขาทำกระเป๋าลึกค่ะ แขนย้วยใบบัวซิปหลังนะคะ อันนี้ไซส์ สี่สิบสอง ค่ะ คอน้ำหยดรูปหัวใจนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ ช่างนี้จะทำคอน้ำหยดแล้วก็ คอรูปหัวใจน้ำหยดแล้วก็คอ คอหยดน้ำ คอเต่าหยดน้ำค่ะ
มันเขา
คอเต่าน้ำหยด
มันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ชุดยาวชุดเดทชุดแสกนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้ใส่ คุณแม่ใส่ชุดที่คุณแม่ตัดไว้นานแล้ว ค่ะ จนตึง <laughs> ค่ะ สวยมากค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ อ่า ต่อเลยค่ะ มันมีหลายชุดค่ะ อันนี้ไซส์ สี่สิบสอง นะคะ ค่ะ เป็นตัดแบบนี้นะคะ ไซส์สี่สิบสอง ค่ะ ไซส์สี่สิบสองค่ะ เป็นคอปีกนกค่ะ เป็นชุดยาวชุดเดทชุดแสกนะคะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตัดแล้วโชว์นี้แล้วคุณแม่จะช่างจะเอาไปติดรังดุมต่อนะคะ เพราะว่า ช่างก็ไม่สบายค่ะ ช่างก็ส่วนมากก็ยุ่งมากเลยค่ะ ไม่สบาย เห็นว่าคุณแม่เอาไปเข้าคลิปก่อน แล้วก็หนูจะรับเอาไปตัดไปติดรังดุม แค่ติดรังดุมอย่างเดียวนะคะ ไม่ไม่ไม่เกินสามสิบนาทีเขาบอกค่ะ ค่ะ ไซส์สี่สิบสองนะคะ ค่ะ เป็นคอปกปีกนกค่ะ สวยค่ะ ทำแบบนี้ก็เก๋ไก๋ไปอีกนะคะ สวยนะคะ ค่ะ เพราะว่าเขาทำแบบออกแบบให้ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ ถ้าต่อพวกนี้จะอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ เพราะว่า มันใช้มันจ้างทำหลายขั้นตอนค่ะ ค่ะ มันจะทำหลายขั้นตอนมากค่ะ ค่ะ อยู่ที่หลายขั้นตอนนะคะ จ้างตัดซอยแล้วก็จ้างต่อแล้วก็จ้างตัดสามรายการค่ะ สามพันแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ อยู่ที่พันแปดร้อยนะคะ ค่ะ ไซส์สี่สิบสอง อันนี้ไซส์สี่สิบแปดนะคะ ค่ะ ผืนนี้ไซส์สี่สิบแปดนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ ค่ะ ไซส์ใหญ่คนตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะ เพราะว่าเคยมีลูกค้าถามหาอยู่ว่า ไซส์ใหญ่ๆมีไหมคะ นี่ค่ะ ไซส์สี่สิบแปดเขาเขียนไว้ให้สี่สิบแปดนะคะ ค่ะ เป็นคอปกปีกนกค่ะ สวยงามตลอดกาลค่ะ เป็นกระเป๋าข้างนะคะ ชุดเดทชุดแสกเนี่ยค่ะ ใส่ออกการออกงานใส่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้สบายมากค่ะ ค่ะ เขาจะตัดแบบ ค่ะ แหวกข้างได้นะคะ ค่ะ มีแหวกข้างได้ค่ะ ถ้าลูกค้าดึงก็ดึงออกเลยได้นะคะ ค่ะ เขาบอกว่าให้ดึงออกได้เลยค่ะ ค่ะ แหวกข้างค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนี้ไซส์สี่สิบแปดค่ะ ไซส์นี้ไซส์สี่สิบแปดนะคะ ค่ะ เป็นหนึ่งพัน ค่ะ ไซส์สี่สิบแปดนี่ก็ อยู่ที่พันเก้านะคะ ค่ะ เพราะว่ามันไซส์ใหญ่ค่ะ ช่างเขาทำยากค่ะ ไซส์สี่สิบแปดนี่พันเก้าตัวเดียวนะคะ ไซส์สี่สิบแปด อันนี้ก็ไซส์สี่สิบสอง วันนี้ได้สี่สิบสองเยอะ สี่สิบไม่ค่อยมี ได้สี่สิบสองมาเยอะค่ะ วันนี้ค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่างตัดตามผ้า เพราะว่าผ้าสองผืนค่ะ ตัวนี้คอ คอปีกนกค่ะ ธรรมดาค่ะ ไม่ได้ต่อนะคะ อยู่ที่พันหกค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ อยู่ที่พันหกร้อยบาทค่ะ
ไม่แจ้งนะถอยอันโต
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ นี่ก็ปกปีกนกค่ะ ก็ซอยอีกนะคะ ซอยข้างค่ะ ค่ะ ซอยค่ะ เขาเรียกว่าซอยริ้วค่ะ ค่ะ ซอยริ้วนี่พันแปดค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าคุณแม่เห็นที่คุณแม่ไปส่งเขา เขาขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ค่ะ ที่รีโอสยาม สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ค่ะ ค่ะนี้พันแปดร้อยบาทค่ะ ถือว่าไม่แพงนะคะ คุณแม่คิดเบาๆค่ะ คุณแม่คิดแบบนี้เผื่อลูกค้าเอาไปขายต่อได้ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ เป็นซอยริ้วค่ะ ค่ะ ปิดปลูกปีกนกซอยริ้วนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ซอยริ้วค่ะ ค่ะ รักไซส์สี่สิบค่ะ ผืนนี้อยู่ที่สี่สิบนะคะ ค่ะ โทรทักมาก็บอกไซส์ด้วยนะคะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ บอกคุณแม่ด้วยค่ะ ว่าไซส์นั้นไซส์นี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ พวกนี้ค่ะ ซอยริ้วค่ะ อันจ้างทำหลายรายการค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่คำว่ารวยๆ ทุกท่านค่ะ ทิศทิศมาถ่ายรูปไว้แน่นี่จะไปส่งเพิ่นนี่ ส่งเพิ่นแล้วเพิ่นใส่กระดุม โอ๊ยสิโทษแล้วมาเอาเอา ถ่ายรูปไว้นี่
โอ้ยกินข้าวอยู่
เพราะว่าเสียไปส่งเพิ่นหาลูกค้าทักมาเพื่อลูกค้าทัก ให้เอา ไปนี่เราให้เพิ่นมาเอาเอา
ถ้าเอาจะฝืนเลยสิ
สี่ผืนนี่แหละ เพราะว่ามันท่านไหนนี่ สามสี่ผืน เอาว่างลงข้างล่างเป็นอย่างนี้แหละ
เอาละ
ออกเบิ้ง ดี สี่แปด แปดมาก
อืม
นั่งทายเอา
หาเดี๋ยวฮะ
แล้วก็ส่งไว้ให้แม่ เอาออกดีดีนั่งทายว่างกับผืนเป็นอย่าง
มึงมึงมึงต้องว่างมึงต้องว่าง ไม่ได้
นั่งอีกใส่หนึ่งนั่งอีกชุดหนึ่ง นั่งอีกชุดหนึ่ง
ก็ไอ้ซึ่งหนึ่งว่า
เล่น
จะเลยวันนี้
ออกออกเบิ้ง
มันว่าอย่างนี้
ปั้นขี้ดินนี่สิถ่ายรูปถ่ายหยังนี่เฮ้ย ไอ้กินบ่ดอกมื้อนี้ เมื่อยน้ำหมูสูแหละจักเวียกจักงานอะไร ออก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  ออกมา ออก ออกเลย โลโซ ออก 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 แหงตีแหงมึน ตีได้กับบ่ฮู้เรื่อง หมาตีแหงมึนแท้ เอาขี้ดินเข้ามา
แม่อย่างนี้